แผ่นดินไว้ให้ลูกหลานได้มีที่อยู่ที่กินที่อาศัยนะครับไม่ต้องอดไม่ต้องอยากมีประเทศไทยขึ้นธงไตรรงค์นะครับขาวแดงน้ำเงินขึ้นสู่บนอากาศนั่นถือว่าประเทศไทยนะครับมีประชาธิปไตยใครจะมาลบหลู่ดูหมิ่นไม่ได้ประเทศไทยมีก็ต้องขอฝากหนูๆไว้ด้วยประเทศไทยแล้วใครก็ ทำอะไรเราไม่ต้องสักการะบูชาขอพรขอโชคขอลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่
สงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ทั้งหลายเหล่านี้ ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติมิตรทั้งหลาย และบรรพชนทั้งหลาย
ปีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะ ทนาสีลิสานิจ